อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย วันนี้จัดค่ำคืนแห่งค็อกเทลนั่นเองแม่สาวบาร์ของเรา ทุนมา 1,000 บาทเหมือนเดิมเพื่อนขอเริ่มไปที่ bet 8นะ เกมนี้พูดตรงๆเลยว่าผมไม่เคยได้ฟรี แบบ ไม่ต้องซื้ออะ มาเมื่อไหร่ก็ต้องซื้อตลอด ไม่เคยเจอแบบ คนอื่นที่แบบ ฟรีมาอะไรเงี้ย <laughs> ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถูกโฉลกกัน แต่ก็มีนานๆทีมาเล่นเนาะ ค่อนข้างเงียบ มาครับ วายเชื่อมสวย คูณไปครับ 115 ได้อยู่ เกมนี้ก็ตัวคูณก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ไหวอยู่ ไหวเลย เอาวะ ฟรีลง3ตลอดครับ ไป 600 บาทไม้นี้ มาครับ 5 ตัว 12 หมุนนะ อ่ะวายเชื่อมสวยๆจัดมาคูณ4ไปสิ อ่ะ ยังไงครับ ยังไงครับเม็ดนี้สวยๆคูณ8ครับ358เพื่อน แต่ซื้อ600นะตามที่ทุนครับตามที่ทุนอยู่ แม่สาวบาร์ โอเคได้ สวยๆ นึกว่าจะคอมโบอีกนะ ยังไงครับท่าน อีกหนึ่ง แตกในไหม แตกในแล้วหนึ่งครับน้องบางของเราน้องสาวบางของเราสาวชิเบีย คร็อกเทลวันนี้มาดีว่ะ แต่ก็ยังตามที่ทุนอยู่นะ มันยังได้ไม่เท่าไหร่สวยครับวายเชื่อมจัดมาคูณ14มาครับมาครับ354ครับผม สำหรับเกมนี้ก็คือก็เหมือนทุกเกมนะ เอาแค่พอได้พอหอมพอได้กำไรนิดหน่อยก็พอแล้ว เราอย่าโลภเลย ขอร้องเถอะ <laughs> ช่วงนี้อาการหนักเลยนะยับครับมันต้องเบรกมันต้องเบรก สวยครับคูณไปอีก ได้อยู่ มาครับ10ได้เคได้สวยๆจัดมาไวเชื่อม อ่ะ ไหวครับบอกเลย ได้ไม่มากแต่ก็ไหว เท่าทุน ได้กำไรประมาณ1เท่าอะหนึ่งเท่า2เท่านี่แหละ ก็ดีแล้วนะ1,700ซื้อไปไม้หนึ่ง600นะกำไร1,000กว่า แต่ก็ซื้อบ่อยก็ไม่ดี ก็ค่อยๆไปค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน โอ้โห พอออกฟรีมาก็คือเงียบ น้องค่อนข้างที่จะมาแบบนิ่งๆนะ <laughs> มาแบบนิ่งๆเลย ไปครับเบ็ด10 โอเคสวย มาดิครับ อือหือ โอเคได้ เคไหม อุ้ย เข้าฟรี เอ้ย มัวแต่มองเค โอเค แบบนี้ก็ได้ ฟรีละหนึ่ง เอาว่ะ สวยๆครับ มาดิ โอ้ย คิดว่าจะคอมโบ โอ้โห 10มา Y 3 เชื่อมมาดิ คูณ8ครับผม อุ้ย ไม้นี้กรอบคู่ เออ สวยๆ มา เหลืออีกหลายหมุนอยู่นะ พอได้ลุ้น จบฟรีนี้พอแล้วนะ เราจะไม่ไปต่อ อุ้ย ยังไงครับ อือหือ อ่ะ ได้อยู่ กำไรนิดหน่อย 533 เม็ดนี้เข้าเองนะ เราไม่ได้ซื้อเบ็ด10เนาะ ก็พอแล้ว สำหรับรอบนี้ก็ นั่นแหละ อย่างที่บอกไปคือหยุดด้วยตัวเองดีกว่า อย่างผมมาทุน 1,000 กำไร 1,600 แค่นี้ก็พอละ บางคนอาจจะหวังมากนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ หรือบางคนที่มาทุนมากก็เพราะเขาจะซื้อฟรีเกม แต่บางครั้งซื้อไปมันก็มีขาดทุนบ้าง ไม่ได้บ้าง แล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะแตกแบบดวงกำลังมา ดวงกำลังขึ้น อันนั้นอาจจะได้เยอะนะ อ่ะ โอเค สำหรับรอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้แหละ เอาแค่หอมปากหอมคอนะ ทุนมา 1,000 ได้มา 2,642 บาท เพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกไปหยุดด้วยตัวเองดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องโลภมากนะ เก็บเล็กผสมน้อยไป ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย เอาเป็นว่ารอบนี้ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ